คุณเพื่อนนี่ก็ขออภัยด้วยนะคะเมย์กำลังไลฟ์สดอยู่เนาะเมย์ก็ ขออนุญาตตัดออกเลย ไม่นิ่งนะคะไม่นิ่ง บางชุด วันชุดฟังที่ได้ แต่นางก็มารยาทดีอยู่ตลอดเนาะ ต้องได้ลงคลิปเหมือนคนอื่นค่ะนะ เดี๋ยวดูนะเมย์จะทักไปแบบทักเฉยๆนะคะ เดี๋ยวดูนะจะตอบสนองยังไงไม่ตอบสนองเลยกับ นางบอกว่านางเอาอีกเครื่องไว้ในรถนะอาจจะเป็นเครื่องที่เมย์ทักไปก็ได้เนาะ ทักมาเบอร์เดย์ดีกว่า ป้าจี ป้าจี อ๋อนางมาแสดงความคิดเห็น ขอบคุณนะคะสุดใจนะ <laughs> นางนอนดึกเพราะเมย์นะคะ แต่ก็เพียงพอเนาะเพราะอย่างของพี่นี่ก็ตีหนึ่งนะเมื่อคืนนี้ตีหนึ่ง มาอ่านพระคัมภีร์ตอนดึกๆนะคะพี่น้อง <laughs> อย่าลืมไปกดคอมเมนต์ให้เมย์เด้อคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่า แต่จะอย่าพาไปเฉยๆนะคะคนที่เคยคอมเมนต์อยู่ก็คอมเมนต์ต่อไปเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ แต่พระเจ้าอวยพรหรือว่าอาเมนหรือว่าไม่อาเมนอยู่ก็เอาอันอื่นมาก็ได้ก็ขอบคุณแล้วก็ ส่งสติกเกอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่ได้ fix ว่าต้อง ทำนองนี้ทำนองนี้อะไรอย่างนี้นะคะบางคนก็จะคือไปไม่เป็นไปไม่ถูกอะไรประมาณนี้นะ มีตั้งใจเอาไว้จะทำ21 วันต่อเนื่องเลยนะคะเป็น challenge เนาะดูที่ว่าจะได้ไหมเนาะ ทำเพื่อให้เกิดความเคยชินนั่นเองนะคะสุดใจ ถ้าสุดใจอ่านนะสุดใจก็ บันทึกและส่งมาให้พี่ก็ได้เนาะพี่ก็จะเอาลง ในช่องของพี่นี่แหละ ลงในช่องของพี่แต่ว่า ไม่เอาลงในช่องของพี่ หรือก็แนะนำแต่มันมีเยอะเนาะในนั้นเราเอาข้อไหนก็ได้เดี๋ยวคืนนี้จะอ่านปัญญาจารย์นะคะเพราะว่าส่วนตัวเมย์เนี่ยไม่ชอบพระคัมภีร์ปัญญาจารย์ที่สุดเนาะ มันคล้ายๆกับ คติสอนใจอะไรบางอย่างในปัญญาจารย์เนาะจะออกมาเป็นประมาณนั้น แต่พอภาพปกนี้ออกมานี่โอ้โหแต่ละอันนี้หน้านี้เศร้าใช่ไหม ความจริงไม่ได้เศร้าขนาดนั้นออกมาโหฟ้องจริงๆเลยว่าเศร้าเศร้ามากอะไรอย่างนี้ อะไรประมาณนี้ เมย์ทำ YouTube มา เมย์ว่าเนี่ยปี3ปีจะเข้าปีที่4แล้วเมย์ยังทำปกไอ้ปกคลิปช็อตไม่เป็นนะพี่น้องเลื่อนหาตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยไม่เป็นเนาะ เพิ่งจะมาทำเป็นเอาเมื่อ เดือนนี้นะคะเดือนนี้เมย์เพิ่งไปค้นพบจุดที่แบบว่าเปลี่ยนปกได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ย ช่างใช้เวลานานมากๆนะอันนี้ในการแต่จริงๆมันมีช่องเข้าไปเรียนรู้อยู่แต่เมย์ก็ไม่เข้าไปเรียนรู้เนาะทำให้ตัวเองก็มางมด้วยตัวเองนะคะจริงๆเมื่อก่อนสาวเอสนะเคย แนะนำเมย์ไว้แล้วแต่เมย์ลืมเนาะแบบ สอนครั้งเดียวแล้วก็เมย์ก็ลืมนะลืมก็ใช้ไม่ได้อยู่เท่าทุกวันนี้ก็ได้แต่สงสัยว่าทำไม พวกเขาเอาขึ้นปกสวยๆทำไมของเมย์นะบางทีก็อ้าปากบางทีก็ หน้าหงิกๆคว่ำๆอยู่บางทีก็โอ๊ยอะไรสารพัดอะไรอย่างนี้นะคะบางที เพิ่งจะค้นพบนะคะแต่ว่าไม่ใช่เอา คือเลื่อนอยู่ในใต้คลิปอะเนาะเลื่อนอยู่ใต้คลิปนะคะที่แบบว่า อันนี้